ให้เวลาสามวินาทีกดหยุดแล้วอ่านเองได้เลยนะครับเพื่อนๆ อ่ะ หนึ่ง สอง สาม กดหยุดอ่านเอง แคปหน้าจอได้เลยครับ มาดูนี่ก่อน ผมชอบแบงก์เกาหลีมากเลยนะ เออ อันนี้คืออันนี้ หนึ่ง สอง สาม แคป หนึ่ง สอง สาม แคป อันนี้จะเป็นรุ่นแบงก์เกาหลีรุ่นอะไรเนี่ย ดูครับ เลขไม่ซ้ำด้วย เลขไม่ซ้ำด้วย นี่ครับ เลขไม่ซ้ำด้วยรุ่นนี้ โอเค หนึ่ง สอง สาม แคป หนึ่ง สอง สาม แคป หนึ่ง สอง สาม แคป ดูได้เลย หนึ่ง สอง สาม แคป หนึ่ง สอง สาม แคป หนึ่ง สอง สาม แคป โอเค ขอบคุณครับ ช่องนี้จะรวบรวมเหรียญสวยๆ งามๆ จากทั่วโลกแบบไม่มีกั๊กมาให้เพื่อนๆได้ชมกัน กดติดตามช่องนี้กันได้เลยนะครับ เพื่อนๆ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ